Thaïlandaise qui est perdue dans la campagne.
สะเดายอดอ่อนๆฝั่งฝรั่งเศสพี่น้องกำลังขึ้นงามๆเลย นี่ค่ะอ่อนๆเลย นี่ค่ะ เก็บเอาจักหน่อยเนาะมื้อนี้เนาะ ข้ามมาแว่นพี่น้องฝั่งนี้มันเพิ่งขึ้นเนาะสะเดาเพิ่งขึ้นนี่ค่ะ แต่ว่าฝั่งสวิตนี่ แก่เบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ข้างหนทางพี่น้องเห็นเลยเก็บเอาเนาะ พะน่ะ นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงามงามค่ะ แต่ว่าอยู่ไกลหนทางหน่อยนึงนี่ต้นสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เก็บเอายอดอ่อนๆพี่น้องไปกินกับลาบเป็ด ลวกแซ่บๆค่ะ นี่พี่น้องยอดอ่อนๆเลยค่ะ นี่ เห็นบ่พี่น้อง ฝั่งสวิตแก่เบิดแล้วพี่น้อง ฝั่งนี่ผัดยังอ่อนๆอยู่ นี่พี่น้อง นี่อ่อนๆงามๆอยู่พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ นี่ค่ะพี่น้อง เก็บเอาบ่หลายพี่น้อง เอาพอไปลวกกินกับอันลาบเป็ดเนาะ ให้พี่ลุงลาบเป็ดให้กินบ่มื้ออื่น นี่ เก็บก่อนพี่น้อง เก็บก่อนมาเห็นแล้วก็งามงามมีแต่ยอดอ่อนๆค่ะ พุ่นน่ะ เก็บเอาเก็บเอา เอาพอไปลวกกินนี่แหละพี่น้องบ่เอาหลายดอก ค่ะ นี่ค่ะงามๆเลยนี่ต้นบักใหญ่พี่น้องต้นเพิ่นนั่นน่ะค่ะ กิ่งก้านทางผุ่นก็มีบักหลายค่ะ เอาซ้ำนี่ล่ะเนาะเอาซ้ำพอกินพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง นี่ค่ะ ฝั่งฝรั่งเศสกะดอกยงดอกหญ้างามพี่น้องโอ้ยขอยอ่อนซ้อน ผักงามๆพี่น้องเก็บอ่อนๆกำลังกินพี่น้อง นี่อ่อนๆเลย ค่ะ นี่ค่ะมาแว่นก็ได้ของกินน้ำอีกได้พี่น้องมื้อนี้ก็ได้ <laughs> คักหลายมาดามแจ๋วนี่ เพิ่นพี่น้องสะเดายอดอ่อนๆอยู่ค่ะ งามๆค่ะพี่น้องจ้ะเบิ่งค่ะ นี่ค่ะ เก็บเอาเนาะ ไปกินกับลาบพี่น้องเบิ่ง เอามาเก็บน้ำมาน้ำแจ๋วพี่น้อง ต้นใหญ่ๆงามๆขึ้นข้างทางพี่น้อง ทางสวิตนี่ อันนี้แล้วพี่น้อง เฒ่าแล้วค่ะเอาเก็บหญ้าเก็บซ่าถือมือเดียว ทางสวิตนี่เฒ่าแล้วพี่น้อง แต่ว่าทางนี้ยังงามๆอยู่พี่น้องเบิ่ง เก็บ เสียงรถก็สิดังในจักหน่อยพี่น้อง มันขึ้นอยู่ข้างทางเนาะค่ะ โอ้ย ยอดอ่อนๆ งามๆ เก็บไปกินอยู่ร้านพี่น้อง กินหลายๆคน เอาจักกำใหญ่ๆเนาะค่ะเนาะ เอาส่ำพอกิน โชคดีมาฝั่งนี้ก็ยังได้กินอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ ยอดอ่อนๆอยู่ เฮาก็สิเอาแต่ยอดอ่อนๆมันพี่น้อง นี่ อ่อนๆงามๆแบบนี้พี่น้อง ทางนี้ผัดขึ้นช้ากว่าทางสวิต ทางสวิตมันฮ้อนบ่ ทางมาดามแจ๋วอยู่มันขึ้นก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่พี่น้อง นี่ได้กำบักใหญ่ค่ะนะ นี่ค่ะ เอา มาเก็บซอยกันพี่น้อง เบิ่งท่งดอกหญ้าข่อยละออนซอนพี่น้อง งามคัก นี่ ถ่ายพวกเจ้าเบิ่งนำพร้อม ป่าหญ้าเขาเจ้าก็สวย เห็นบ่คะ ดอกไม้ดอกหญ้า เนี่ย แม่นเบิดอโลดพี่น้อง พุ้นนะ ลมติงก็งามค่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง มาดามแจ๋วเก็บได้กำบักงางนึงพุ้นน่ะ เอา พอกินอยู่ดอก ลวกกินกับลาบเนาะพี่น้องเนาะ ไป กับลาบกับป่น เอา แว่นต่อพี่น้อง แว่นต่อ ไป ตามมาค่ะ ตามไปแว่นต่อ